รอดเยครัเอาเป็นว่าวันนี้เราสองคนขอเสียงพี่น้องที่อยู่ตรงนี้อีกสักรอบได้ไหมครับ <Yeah. S 1> ว่าแต่แล้เนี่ยเราสองคนก็เป็นหนุ่มใต้เค <Yeah. S 1> ก็ได้มีโอกาสมา <Yeah. S 1> เยือนขอนแก่นเป็นครั้งแรกในชีวิตซึ่งรู้สึกว่าปักปื้มมากแต่ว่าน้องชายของเราเนี่ย ของเราเป็นหนุ่มใต้มาจากบ้านเดียวกันกับเชที่อยากจะถามนิดนึงว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาเหยียบเมืองขอนแก่นเมืองสาวสวยรู้สึกยังไงไม่ไม่ที่ไม่เอาคำตอบเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างงี้พี่เาวจราจริงบอกว่าเขาไม่ต้องรู้สึกอะไรกับใครแล้วนะะผมคิดว่าเขามีแล้ว อย่าร้อนตัวอย่าร้อนตัวอย่างอยมีอะไรจะพูดกับชาวขอนแก่นมใบ้ก็อย่างที่พีเคบอกครับมาขอนแก่นปุ๊บเจอการต้อนรับอย่างดีจากทุกๆคนเลยก็ใบ้ก็เป็นหนุ่มใต้นะก็มาขอนแก่นครั้งแรกก็ขอความเมตตาครั้งแรกครั้งแรกแล้วประทับใจไหมประทับใจโอเคครับพี่เทมพี่เทมเขาประทับใจทุกคนเลยโอเคโอเคให้ผมว่าใบ้พูดจิง ครั้งนี้ผมว่าต้องต้องติดแน่ต่อไปต่อต่อต่อก็มาครั้งแรกก็อยากจะขอความเมตตาจากทุกคนก็คือแบบคือฝากเนื้อฝากตัวได้ไหมคั้อฝากอ่ะเตเป็นลูกหลานไทยหรือเปล่าฝากเนื้อฝากตัวเพื่อที่จะเตรียมเป็นลูกหลานชาวขอนแก่นหรือเปล่า พอเถอะข้างหน้านี้ฟินน้ำลายไหลเลยไม่หรอกเพิ่งแค่เริ่มต้นเองนะเพิ่งเริ่มต้นนี้แค่เพริ่มต้นโอเคครับโอเคเดี๋ยวก่อนฝากเรื่องฝากตัวเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปถามลูกสาวผมก่อนอ้านเดินมาแล้ววันนี้เขามาเหยียบเมืองขอนแก่นเป็นครั้งแรกเนี่ยยินดีต้อนรับเขาหรือเปล่าก็ต้อนรับไงเ บอกแล้วว่าไม่เอาคำตอบกลางๆ่แค่ก็ตอบดีที่สุดแล้วโอเคโอเคโอเค่พอแล้วค่ะเดี๋ยวไปฝักเนื้อฝักตัวกันในเพลงหลังๆเนาะ